ธานี สังฆบิดรคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานี พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านพระครูอุดมกิจจาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอกุมภวาปี พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กระผมทั้งสี่รูปในนามพระพิธีธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยพระครูวรกิจมงคล ท่านพระครูวาปีกิจจานุยศ ท่านพระมหาบัณฑิตอัคคธรรมโม และพระมหาหัสดีปัญญาวชิโร ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญพรท่านพ่อขาวแม่ขาว ทุกๆหมู่บ้านทุกๆอำเภอที่มาร่วมในพิธีในครั้งนี้ ในพิธีฉลองอุโบสถผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ถือว่าเป็นนิมิตเครื่องหมายของชาวพุทธของเรา ถือว่าเป็นพิธีสำคัญของชาวพุทธของเรา เพราะว่าพระสงฆ์จะประกอบกิจสำเร็จกิจได้ต้องอาศัยอุโบสถหลังนี้ เป็นต้นว่าอุโบสถ อุปสมบทกรรม กฐินกรรม บ้างแล้วก็สวดอภาน ต้องทำในที่อุโบสถถึงจะสำเร็จกิจได้ ดังนั้นชาวพุทธของเราที่นับถือพระพุทธศาสนา เรามีการทานก็ได้ให้ ศีลก็ได้รักษา ภาวนาก็ได้เจริญ เรียกว่าชาวพุทธยอดเยี่ยม วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่ไหว้ ทานก็ไม่ได้ให้ ศีลก็ไม่รักษา เรียกว่าคำสอน เรียกว่าชาวพุทธยอดแย่ ดังนั้นในวันนี้เราเป็นชาวพุทธ ได้มาประกอบพิธีอันสำคัญสำหรับชาวพุทธของเรา ในพิธีฉลองอุโบสถ ปิดทองฝังลูกนิมิตในครั้งนี้ ก็ถือว่าเรามีเคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในชาติปางก่อน เรียกว่าปุพเพกตปุญญตา บุญกุศลที่เราสร้างร่วมกันมาในอดีตชาติ ยังมาให้ผลในชาตินี้ ดังนั้นให้ชาวผู้ใจบุญทั้งหลายที่มาร่วมในพิธีในครั้งนี้จงน้อมจิตน้อมใจตั้งอกตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดเป็นบารมีในโอกาสต่อไป ที่พระพิธีธรรมจะสวดสาธยายคาถาพุทธาภิเษก คุณยายจ๋า ถืกเลขบ่ โอ้ย บ่ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย บอก 28 ได้ออก 38 บ่ได้บอก บ่ได้มอมอเด้อ บ่แม่นอบายมุข นี่เว้าให้ฟัง เพิ่นถามว่าเอาเลขบ่ เอาอยู่ ได้บอก 28 ที่บ้านโนนจำปา บ้านยายไห บ้านยายยง เกือบรวยยังบ่ มื้อนี้เอาเลขบ่ มื้อนี้นะ โอ้ เอาคุณยายเนาะ บ้านใหญ่เนาะ ในประกอบพิธีที่สำคัญอย่างสำหรับชาวพุทธของเฮา ชาวพุทธต้องมีตาสองข้าง ดูตาไว้ตา ฟังหูไว้หู ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาถึงเหตุและผล เหตุแห่งสุขก็คือคุณงามความดี เหตุแห่งทุกข์ก็คือบาป ดังนั้นเรามาประกอบพิธีในครั้งนี้ถือว่าเราได้ทำบุญ ทานก็ได้ให้ ปัตติทานะมัย ทานะมัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา พร้อมกันนะคุณยายเนาะ สวดมนต์ม้วน สวดดังๆ ให้หลวงพ่อเฮา เปิดขึ้นมาหน้า 73 เฮาจะไปหยุดอยู่หน้า 83 นะคุณยายเนาะ เด้ เลขดีมาแล้ว เด้ เลขดีนะ ยายจ๋า อย่านอนเด้อ ซอยกัน